แซนและหนิงค่ะ แซนคือหนึ่งในผู้ต้องหาจากคดีของแตงโมนะคะ พร้อมด้วยนายพรศักดิ์ซึ่งเป็นทนายความ หอบหลักฐานเดินเข้ามาพบตำรวจทางด้านของพลตำรวจโทพิทักษ์หอมทอง สวหรือว่าสอบสวนนั่นเองค่ะ สน.ท่าข้ามได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับทางด้านของจิน ธรรมวัฒนะ ซึ่งเป็นสามีของหนิงปณิตาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยใช้โฆษณา ซึ่งหลังจากพบว่าคู่กรณีมีการคอมเมนต์ข้อความใน ไอ จี ของภรรยาลักษณะที่ทำให้ได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง ทางด้านของแซนลั่นดำเนินคดีถึงที่สุด โดนทัวร์มาลงด่าพ่อล่อแม่เต็มเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดทางด้านของแซนเองพูดวันนี้เดินทางมาพร้อมกับทนายความ เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีในเรื่องข้อกล่าวหาที่ปรากฏอยู่ใน ไอ จี สำหรับกรณีนี้ถือว่าเป็นเคสแรกที่ตนตัดสินใจดำเนินคดีแจ้งความ ส่วนเคสอื่นๆจะยื่นฟ้องต่อศาลเอง ซึ่งตนขอยืนยันจะดำเนินคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอย่างถึงที่สุด หน่วยเรียกร้องค่าเสียหายเป็นตัวเลข เจ็ดถึงแปด หลัก เนื่องจากทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียง มีทัวร์มาลงด่าพ่อล่อแม่ตนเป็นจำนวนมาก คู่กรณีเนี่ยเป็นคนของประชาชนไม่น่าทำแบบนี้ ทั้งที่ตนและคู่กรณีก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ต่อมาทางด้านของจินสามีหนิงก็ได้ออกมาโพสต์ว่าผมและหนิงขอขอบคุณทุกคนที่ติดต่อมาให้กำลังใจ ถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นสบายมากครับ สำหรับพี่ๆนักข่าวที่ติดต่อมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดต รบกวนรอทนายตั้มสิทธา ซึ่งกลับมาจากฝรั่งเศสแล้ว สอบถามเขาได้เลยครับ ตอนนี้ผมแต่งตั้งทนายตั้มสู้คดีนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณหนิงเปิดเผยได้ฟังกันค่ะ